ผมไม่เจอเหรียญสตางค์พ่อเฟื่องมานี่น่าจะ โหยต้องมี5 ปี พระปิดตาเนี่ยผมบอกเลยนะเนื้อเนี้ยเป็น100 ปี พิมพ์ของพระปิดตาองค์นี้ นี่พิมพ์ของพระปิดตาองค์นี้คล้ายกับพิมพ์
เนื้อตะกั่วเก่ามากครับ
เห็นป่ะถ้าเราดูเก่าได้นะ เราจะมี จิ๊กซอว์ที่จะต่อไปถึงพระยุคโบราณ คือต้องบอกครับว่าไม่มีให้เห็น ไม่มีให้เห็น ชื่อท่านเป็นมงคลนามพ่อเฟื่องวัดมอญ ยอดธงเป็นแสนเหรียญรุ่นแรกสวยๆหลายหมื่น แต่ถ้าเทียบเหรียญรุ่นแรกกับเหรียญสตังค์เหรียญสตังค์กลับแพง
ใช่
คุณแปลกใจไหมถ้าเทียบเหรียญรุ่นแรกพ่อเฟื่อง กับเหรียญสตังค์เหรียญสตังค์กลับแพง
นั่นสิพี่
เพราะชื่อท่านนะเป็นมงคลนามว่าสตังค์เฟื่อง หายากกว่าเหรียญสตังค์ต่างๆด้วยความหายากด้วยยอดนิยมด้วย ไม่มีของให้ใช้กันด้วย เหรียญปั๊มหลวงพ่อเฟื่องเหรียญสตังค์เนี่ยแพงกว่าเหรียญหลายๆรุ่น
ใช่
คุณงงไหม แพงกว่าเหรียญทุกรุ่นของพ่อเฟื่องอ่ะ
ทำไมครับพี่
ก็นี่ไงก็ชื่อท่านไงคือสตังค์เฟื่อง
อ๋อ ผมมีเนื้อชิ้นหายากสุดๆอนุรักษ์พระไทยอย่าให้ต่างชาติได้ไป
ปิดพระเฟื่อง 10,000
พี่คณาทิพย์
อ่ะนี่
คุณอาทวีกดโอเคโอเค thank you for you
ขอบคุณครับพี่ทวีเหรียญสตังค์พระเฟื่องวันนี้
พระที่มีตังก็ซื้อไม่ได้เหรียญสตางค์พ่อเฟื่องโคตรหายากแพงสุดในลุ่มน้ำแม่กลองเพราะความหายากและราคาสูง
เอางี้ดีกว่าใครที่มีเหรียญพระเฟื่องเหรียญสตังค์นะแล้วเนื้อทองแดงนี้หายากกว่าเนื้อดีบุกด้วยนะ
ใช่
เนื้อทองแดงแบบนี้ถ้าสภาพสวยๆผิวเต็มๆผมซื้อให้เหรียญละ 40,000 ผมซื้อให้เหรียญละ 40,000
สวยๆนะครับ เหรียญละ 40,000 พี่
ผมลืมเขียนราคาใส่มือด้วยเนี่ย คือเหรียญนี้จริงๆนะเลี่ยมทองแขวนคอผมบอกเงินคุณเนี่ยจะเจริญงอกงามงอกเงยเงินไม่พร่องไม่ขาดกระเป๋าผมไม่เจอเหรียญสตางค์เพราะเฟื่องมานี่น่าจะ โหยต้องมี5 ปี ที่เจอก็เป็นเนื้อดีบุกก็ไม่เจอทองแดงทองแดงมีน้อย
โอ้โห
ก็ไม่เจอทองแดงทองแดงมีน้อย ถ้าใครไม่รู้ให้รู้ไว้เลยนะว่าเหรียญพระเฟื่องเนี่ยเนื้อเหรียญเนี้ยแพงกว่าเหรียญทุกรุ่นของท่านงงไหม
ไม่เคยเห็นอาจารย์เอาพ่อเฟื่องมาแบ่ง
คือหาของไม่ได้ นี่
ยอมอาจารย์เลยจริงๆบางชิ้นกำไรได้เยอะแต่อาจารย์บวกไม่เยอะเลย คนขายก็ดูไลฟ์อยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ไม่ผมอยากแกะปิดตาตรงนี้จังเลยปิดตาตรงนี้แท้ไหมเพื่อนๆ
แท้ไหมครับองค์นี้ สายอีสานตอนนี้พระเครื่องบูมมากๆครับ
ควรแพงตั้งนานแล้ว
โอ้โหเก่งๆนั้นเลยดิ เครื่องแอดมินไม่เหมือนกันนะครับพี่อาเมนครับพออยู่ เป็นเหรียญพระสงฆ์ทันชีวิตเหรียญแรกของประเทศอ๋อพี่มีนบอก
สุดยอด
คืนนี้เป็นคืนของพี่ทวีครับสุดยอดเลยพี่ขอคารวะเลยครับแท้ครับสวยด้วย
อันนี้ นะพระผงพิมพ์เล็กวัดมฤคทายวัน
ครับ
แท้ๆไปส่องแล้วจดจำลักษณะกันผมชอบผมมีความสุขเนี่ยดูพระเห็นพระแท้ๆเห็นพระที่เขาเล่นกันจริงๆเนี่ยเนื้อผงน้ำมัน
เท่าไรครับอาจารย์
นี่เอาแบบว่าอันนี้เป็นพิมพ์แพงนะถ้าเนื้อดำยิ่งแพง
ครับ
เนื้อดำนี่20,000เลย
แพงเลย
พระเล่นกันมานมนานเล่นมาก่อนพ่อกลวยเอาเล่นมาก่อนละครั้ง100
ใช่
ปีเล่นมาก่อนบางขุนพรหม09 แต่ปัจจุบันเนี่ย
ใช่
นะครับราคายังจับต้องได้แต่อิทธิฤทธิ์อานุภาพพุทธคุณเนี่ยคนเฒ่าคนแก่คนโบราณเขาการันตีมาแล้ว เจอแต่กระเทาะกระเทาะไม่ค่อยสมบูรณ์
ใช่
องค์นี้สมบูรณ์เอา 6,000 แค่นั้นเอา นี่สมเด็จวัดมฤคทายวันเอา 6,000 แค่นั้น
เอา 6,000 ครับวัดมลึกหลังยัน ผงน้ำมันยุคแรกๆ เอา 6,000 ครับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วย 6,000
นี่ สวยๆเอา 6,000 บาท
ถูกมากครับ246 กว่า
เฮ้ยผมใส่ไข่ปลาเลยนะแล้วว่างๆเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องเนี่ยสมเด็จวัดมฤคทายวันกัน นี่อ่ะ
ปิด 6,000โอ้โหปิดกันมาเต็มเลย
จริงอ่ะ
พี่เปมานัทปิดนะครับ 6,000 บาท
นี่ 6,000 บาทครับ ถ้าอยู่ในเลี่ยมทองอ่ะจะอลังการงานสร้าง พระปิดตาเนี่ยผมบอกเลยนะเนื้อเนี้ยเป็น100 ปี พิมพ์ของพระปิดตาองค์นี้ นี่พิมพ์ของพระปิดตาองค์นี้คล้ายกับพิมพ์ปิดตาของวัดพลับ คล้ายกับ พิมพ์ปิดตา ของวัดพลับ แล้วเก่าด้วย อย่างเงี้ย ดูด้วยความเก่า นึกถึงพ่อเนียม ก็แท้นึกถึงปู่สุขก็แท้นึกถึงปู่ยิ้มก็แท้ ถ้าเป็นตะกั่วที่มีความเก่าแบบนี้พระนี่เขาเลี่ยมทองเดิมมาด้วยนะ นี่
เก่าจังแบบนี้เก่ามาก
ตากล้องกำลังมามีวัดตากล้องบ้างไหมหายากพอแจ้งวัดตากล้อง
ยอด ปิดตาเก่าครับเนื้อเก่าขนาดนี้ดูง่ายเลย
เนี่ยคืออันเนี้ยพิมพ์แบบเนี้ย เห็นไหมเป็นพระอะไรหมอถ้าดูความเก่าอ่ะเป็นหลวงพ่ออะไรก็แท้แต่พิมพ์เข้ากับวัดพลับ
เก่าสุดๆบอกเลย
นี่อ่ะองค์เนี้ยนะ ต้องถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกเพื่อหาข้อมูลด้วย คิดถึงวัดหนังกาเปียริยะ เนี่ยเนื้อแบบเนี้ยเป็นวัดหนังวัดพับ เนื้อปูสุก แท้หมด เพราะเนียมแท้หมด พี่ทวี นะต้องบอกว่า Man of the Match
โอ้โห
แล้วพี่อริยะถือว่าถ้าคุณดูที่ความเก่านะ เนี่ย คุณก็จะหาพระแท้ได้โอ้โหเก่าจริง100 กว่าปีตรงนี้ เนื้อแบบนี้เป็นม้าในกรุงเทพและในกรุงเทพที่ทำเนื้อตะกั่วก็มีใครวัดหนัง
สามนัดติด เนี่ยเม
ฮะ
พี่ป้อมบอกไม่ทันนะครับไวมากครับยินดีด้วยครับพี่
ยินดีด้วยครับพ่อแชมเลี่ยมทองอ่ะล็อกเก็ต
โอ้
นี่พ่อแชมวัดฉลองรุ่นแรกดูเขาเลี่ยมทองโบราณแบบนี้เห็นไหม ใช่ดีแล้วดูนานๆ
โอ้โหทองโบราณนะพี่สวยครับพอทำปี12อาจารย์นำเสกรุ่นแรก
นี่ พ่อแชมวัดฉลองอาหาพิพัฒน์ทราสุดยอด
พอแช่มเทพเจ้าอันดามัน
นั่นละ
มาแล้วครับเปิดแรก 4,000 บาท เวลาเดินนะครับ1 นาทีครับพี่ เทพเจ้าแห่งอันดามันมาที่ 4,000 บาทเปิดแรกมาที่ 5,500 บาท
พอแช่มเหรียญไม่ทันตัวท่านก็เป็นล้าน
พี่พิสิทธิโชคครับ
นี่อันนี้ล็อกเก็ตกระเบื้องรุ่นแรก
ล็อกเก็ตกระเบื้องรุ่นแรก
ก็เหมือนอะไรเหมือนพ่อเต๋เห็นไหมเหมือนปู่อินวัดโบสถ์
มาที่ 6,500 บาทครับอาจารย์นำ ดอนสาราเสก มาที่ 8,500 บาทครับราคาสุดท้าย
กล่าวว่าเหรียญรุ่นแรกของท่านที่เหรียญเป็นล้านน่ะยันวักท่านก็ไม่ทันท่านเพราะแช่มอะไรที่ไม่ทันท่านแพงหมดปี35ยังแพงเลยอันนี้ล็อกเก็ตรุ่นแรก
ใช่ ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 8,500 บาทครับ
นี่ไปลงใต้กันหน่อย ไปลงเท่าไหร่นะ
มา 9,000 แล้ว
แขวนแบบนี้สบายใจ
อยู่ที่ 9,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย เพราะปานับถือพ่อแชมป์ครับ
ใช่
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาท
ล็อกเก็ตรุ่นแรกพร้อมเลี่ยม แล้วนาทีเดียวบางคนไม่รู้ตาถึงเงินถึงใจถึงได้ไป
เทพเจ้าแห่งเกาะไข่มุก
จ้า
ปิดที่พี่อานิจจังทุกขังอนัตตานะครับ 9,200 บาท
โอ้พี่ได้จังทุกขังอนัตตา เก็บแบบเนี้ย ผมชอบนะเขาเรียกว่าฉลาดเก็บผมชอบคนที่เก็บพระเราให้คุณค่าพระ ไปลงใต้แล้วใช่ไหม ลงใต้แล้วไปเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่น4อัปปาก้า
ลุงเสียปากกาแค่นั่งดูก็สนุกแล้ว
ครับผมนี่
สั่นกว่าเท่านั้นที่จะได้ของหายากแบบนี้
เหรียญ เอาง่ายๆพระเก่าแบบนี้แขวนก็มั่นใจไปไหนก็มีคนง้อซื้อไม่ต้องไปเสนอขายหรอกครับ
ใช่ ใช่
แต่พระแบบนี้คนที่ดูเป็นน่ะ เขาจึงจะตามซื้อ คนน่ะอยากได้พระอมตะยอดนิยมเหล่านี้ทั้งนั้นแหละแต่ดูไม่เป็นกลัวโดนเก ก็เลยมานั่งเถียงไงแท้ดูยังไงต้องไปออกบัตรนู่นนี่นั่น
ใช่
แต่ไอ้บัตรนะฮะ แบบนี้ออกได้เขาดูเป็นอยู่ แบบนี้ออกได้เขาดูเป็นอยู่
มันทุกช่วงเลยครับประมูลเฉือนกันมันมากๆมาแล้วปู่ทวด
ปู่ทวดรุ่น4อัปปะก้า นี่อ่ะไปพระหลักๆแบบนี้ใครก็รู้ราคาหลวงปู่ทวดที่ทันหลวงปู่ทิมเหรียญรุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4นี่นะครับอมตะยอดนิยมตลอดกาลแล้วผมบอกนะพระหลวงปู่ทวดนะแขวนแล้วไม่ตายโหงแล้วพระหลวงปู่ทวดเป็นพระที่คนรู้จักทั้งในและต่างประเทศเศรษฐกิจดีเมื่อไหร่พระที่ขยับตัวก่อนเขาคือปู่ทวด
หลวงปู่ทวดนะครับพี่
ปู่ทวดนี่นะรุ่น4ย้ำแท้ๆตอนหลวงปู่ทวดเล่นน่ะเหรียญละ10,000
กว่า
กว่าบาทนี่ปู่หลิว800 เพราะกลวยหลังหนุมานนี่2,000ต้องบอกว่าพระอะไรที่อมตะยอดนิยมตลอดไปถึงตลอดกาลคือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เล่นที่ทันหลวงปู่ทิมนะท่านเสกนี่นะครับต้องแบบนี้
ใช่
ตาถึงเงินถึงใจถึงฉลาดเก็บ
ใช่
ยินดีด้วยพี่ป้อมมาโอเค องค์นี้ได้มา พระพิมพ์เนี้ยเจ้าแบงค์ พิมพ์เนี้ย เป็นพิมพ์ของหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวนะ
คุณแม่นาคาย
แต่องค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วแล้วเก่า
กูยิ้มอ่ะ
เนี่ย องค์เนี้ยเป็นพิมพ์ของปู่เหรียญวัดหนองบัว
เนื้อเหมือนต้นเนียมเนี่ย
จริงแต่องค์เนี้ยเก่าจัด
เก้าจริงครับต้นแบบปูเลียนหรือเปล่า สมเด็จไม่ประมูล100,000พี่สุภวิทย์ เนื้อเน้น
คนประมูลไปถึง350,000ยังให้ไม่ได้เลยครับ
ใช่ เนื้อตะกั่วเก่ามากครับ
เห็นป่ะถ้าเราดูเก่าได้นะ เราจะมี จิ๊กซอว์ที่จะต่อไปถึงพระยุคโบราณ
ปู่ยิ้ม ปู่ยิ้มสิครับพิพัฒน์มงคล ปู่ยิ้มแน่นอน
แบงค์อย่าลืมนะว่าปู่เหรียญนะ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองบัวต่อจากหลวงปู่ยิ้ม
ใช่
ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2453 นะ
อือหือ
แล้วจาก 2453 อ่ะท่านจะมาสร้างพระปี 2481 เลยเนี่ยแปลกไหม
แปลก
แต่พิมพ์เนี้ย นะ คือพิมพ์ขุนแผนหลวงปู่เหรียญ เอาว่าเนี่ยเป็นพระปู่เหรียญแต่น่าจะเป็นพระหลวงปู่เหรียญที่สร้างตั้งแต่ในราวปีพ.ศ. 2480 อ่ะ
เก่า
นะครับ เอาไม่ต้องแพงแต่เอาว่า ประกันแท้ให้ตลอดชีวิตเนื้อแบบนี้นะถ้าเป็นปู่สุขก็แท้เลยอ่ะคุณคิดดูดิ
ใช่
ใครที่ชอบของ limited ใครที่ชอบของหายากไป ต้องบอกว่าใครที่ชอบอะไรแบบนะอมตะหายากๆนี่ใครที่ชอบอมตะใครที่ชอบอะไรที่หายากๆนี่คือคำตอบของคำว่าณสะสมครับ
โอ้โห
แล้วทุกองค์เนี่ยผ่านหน้าจอในไลฟ์สดสันขวาน โอ้โหนี่ พระองค์นี้ต้องบอกนะ ถ้าถ่ายมันจริงนะผมว่าเก่าเลย2480นี่ หรือว่านี่เป็นต้นแบบพระขุนแผนบุเหรียญ ให้เจ้าโอมถ่ายรูปแบบ นะ
หายากครับแบบนี้
อ่ะ